ว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่า จำใจ
พ่อแหลมลอง
เดี๋ยวว่า
ทำไมลองจอมให้
ว่าเบิดหมู่
ครบ คอมเมนต์หน่อยดิ เมื่อกี้นี่เป็นไง
โอ้ยกูจะใครโคศก
ดาราเพิ่นทำบุญเพิ่นทำบุญ
มาบ่มวนมาดิ
หวังเพิ่นสิหาเงินจ้างหมอลำใจ
พ่อมอจ้าแม่เตยอีหลาจ้า
เช็คเช็ค ไปเรื่อยๆ
พ่อมอได้ยินเสียงอีหลาบ่เนาะจ้า
ขึ้นอีกนิดนึง สิได้ยินอยู่ตัวเบาเสียง
FC น้องอุ๋งอิ๋งส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า
โอ้ยใจมันออกตอนนี้
จังสีเอแม่ล่ะจังสีมีกำลังใจเฮ็ดงานแม่
อุ้งอิงออกแล้ว ตอนนี้ก็ออกแล้ว ไม่ยังไง ไปแล้วลมออกแล้ว
โอ้ อันนี้ค่ะ
ว่าล่ะ ต่อมานี่ก็แม่นพอแหลมทอง แล้วมาอนุมาทโนให้
อนุโมทนา
ท่านหา เมียเล่าซื้ออย่างเกาะ เมียพ่อแหลม
อย่าเอามาเล่น
ฉีกฉีกฉีก
เป็นปัจจัย
กูเหยียบปากเลย
200 บาทเด้อพ่อแหลมต้องเอ้ยขอให้สุขภาพของเจ้า
พอลองซอยเด้อพ่อเด้อ
ลองซอย
แม่ยัง ฮะ
โอ้ยอยากพอแหลมเต้นให้
ยายลำอีตอนสาวๆผิวขาวตากลมสมใจ ฉันจะเล่าข่าวเธอย้อนไปอายุแก่ดาไปจะพอดี ว่าทุ่มต้องแต่งต้องเคียงลายชักแถวเรียงรายไม้ที่รู้ออกดี ลมหนาวก็พัดมายามราตรียายลำโสพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายลำนั้นนา ได้พึ่งพาเสียงเพลงโน้มนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บกำมาหลายปี ที่ต้องมายืนลานเลได้รำทำเพลงด้วยจังหวะดีดี เสียงได้ใส่เอวก็มีสายที่ฟังที่คือไม่มีสตา ผมสี
มันเข้าไม่ทันมันเข้าไม่ทัน
เตะบ่
มันไวโพด
โอ้
เพ่งหัวกระแจจะได้จะมันมาหลบโปกเปียกใส่กันทะลุเว้ย
แม่น เริ่มไหมบ่ค่ะ บัดนี้ยายแหลมแจเรา ผม อีกบ่ค่ะ หรือจังใด
อันนี้เป็นซ้อมวันแรกนะครับซ้อมวันแรก
แม่น บัดนี้ยายแหลม สีเทาเข้าใจ หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ อยู่พัทยาบ้านโพ เดี๋ยวเอาเป็นมือใหม่ก็ได้ค่ะอาจารย์
อีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะ
ขออีกหนึ่งงานเพลงครับตอนนี้กรรมการเขาหลังเวทีแล้ว เราเอาเพลงอะไรครับ
พี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อซื้อบัตรเขากลุ่มเด้อเก้ามือเด้อ มื้อนี้เขามีไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้มีไลฟ์สด
เก้ามือเก้าคืนอย่าลืม ซื้อบัตรด่วนเลย
สาธุเด้อ
ชีวิตเมียเศร้าค่ะ ไม่ได้บ่ โอเคค่ะ สาวลำตะพ้องก็ได้ค่ะ
มันมือได้แล้วเนาะ
และสาวลำตะพองยังคอยอาย และกายทางกันกบสอง และพี่ชายเอ๋ยเคยกินข้าวหอมน้อง มองทิวน้ำอยู่ฝั่งทาง และอายไป หักห่าง สร้างบ่อแน่ แค่นอกคน สร้างว่าสนสิแนมนำฟังลำตะคองจอย น้องเมื่อคอย อยู่เด้อ สาวลำตะพองยังคอยผู้บ่าวตาหวานขับรถผ่านยังเคยแวะทานข้าวปลาพออิ่มแล้วไอ้เลยโบกมืออำลานานแล้วที่ไอ้บ่มามาให้น้องทาอยู่ลำตะพองคันแล้วคันเล่าก็บ่เห็นเงาไอ้มาน้องยังตั้งตาห่วงใยใจลอยคอยมองคืนผ่านวันยืนสักกันรถทัวร์ลอยลองแต่อ้ายคงที่ใจมองไปลำตะพองเงียบเหงา เช้า แล หรือใช่แกล้งลืมทักให้แม่หรือใช่แกล้งลืมทักให้แม่ร้านอาหารแซ่บแท้ที่เคยยองมานัวก็จะจ่อห้อยแต่มองทางก็จะจ่อห้อยแต่มองทางร่างเขาไม่ไกลฟังทางคอยจ้องมองใส่น้ำน้ำตะพองแดดอ่อนพี่ชายไอ้ลืมเคยอ่อนอ่อนละบ่อายหักเอา เรานัดกันวันจันทร์ก็บ่เห็นมาเยี่ยมชายคอทำข่าวสาวลำตะพองคิดฮอดอายแต่ฉันแค่คอยมองสงสารสาวลำตะพองอยากมาไล่มาจอดใจมันเคยอาหารบ้านเขาน้องก็เตรียมไว้ รอเหนื่อยก็พอมีที่พักพิงพี่เอ๋ยอายทำเป็นเช่นคนไม่คุ้นไม่เคยหรือมีสาวประกบกายเอาไว้แนบบอกจึงบอกมาเธอ เมื่อเขา ในป่าให้สลัมตะปองไปไอแรงแรงน้ำมันเองมันตามมายังไงรออายผู้เดียวเลยเลี้ยวมาจอดทางคุยกันบนกุฏิบ้านมันแต่น้ำบ่มีอายได้แต่แน่ นอนทางอาย ขอบคุณค่ะพ่อแม่จ๋ามาติดต่อลากันอีกเด้อจ้า
ขอสักนิดหนึ่งเอาพูดใหม่ลูกพูดไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราค่อยไว้ทีหนึ่งขอบคุณครับนะครับตอนนี้ทางคณะกรรมการพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือกับทางคณะกรรมการพิธีกรบนเวทีนะครับ เข้าสู่เวทีนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ขอให้คนท่านนี้รับไปคือว่าแน่นี่ ไปถึงพ่อและแม่ไปถึงแม่ตู้พ่อตู้นี่ลอยมาผูก
เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ